นี่นะครับ โรงแรมสเปซพัทยาแนวอวกาศ คือแรงบันดาลใจเราอยากมีบ้านเป็นอวกาศบ้าง วันนี้เราก็เลยซื้อโคมไฟมา อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คุณผู้ชาย
ประมาณห้าร้อยนิด
ประมาณห้าร้อยนิดๆนะคะ แต่ต้องติดตั้งเองอะไรเองนะ
ๆอืม
นี่มาดูประสิทธิภาพของการทำงานของมันนี่ครับนี่อันนี้จะ เฮ้ย สว่างมาก ไฟขาวใช่ไหม อันนี้ไฟเหลืองอ่อน เอ้ย นุ่มนวลอ่อนโยน อันนี้ดูเหมือนแบบไฟฟ้าฟ้า
นะ
โหจ้ามากเลยอันนี้จ้ามากแสบตามาก
อืม แล้วเราก็สามารถลดเองได้ด้วยนะอย่างเช่นสมมติตอนนี้สมมติเราจะเอาไฟแบบนี้อ่าแสงนี้นะลดลดได้ทุกแสงเลยนะเออ
อ่าไหนลองลดลดแสงสิ อืม
ใช่ไหม เมื่อกี้ไฟไฟเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไฟขาวก็ลดได้เลยนะ
อืม
อ่าอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไฟขาวอันนี้ไฟขาวนะลดให้มันบางลง
อ่ะใครสนใจลองไปซื้อกันดูนะครับ